หัวเราะเซวรตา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 ปีโป้ไม่ต้องเขินไม่ต้องอายไม่ต้องโกนเอาร้องให้ดังออกมา
เย้สวัสดีครับ ทุกคนรู้ไหมว่าพวกหนูแบบว่าตั้งกฎว่าใครไม่อาบน้ำห้ามขึ้นเตียงใช่ป่ะคะ แต่ว่ามีนแบบกระโดดขึ้นมาที่เตียงแล้วก็แบบไม่อาบน้ำแล้วก็แบบขอวันหนึ่งได้ไหมขอวันหนึ่งได้ไหม ทุกวันคือวันหนึ่งของมีนค่ะได้ขับรถบ้างไหม ไม่ได้ขับเลยฮะหนูเคยขอแม่บอกว่าหนูขอเอารถไว้แบบว่าขับได้ไหม เพราะว่าแบบหนูจะได้ฝึกไปในตัวด้วย แต่ว่าไม่ค่ะ แม่ไปรับไปส่งทุกวันเลย สลับกันระหว่างแม่กับพี่ชายค่ะ จะลงแข่งดิฟบ้างไหม มีแผนจะลงแข่งดิฟค่ะ แต่ว่ายังไม่แน่ใจว่าจะลงแข่งเมื่อไหร่ หนูเห็นมันแบบว่ามีแบบว่าแข่งดิฟแบบเร็วๆนี้ แต่ว่าหนูส่งพี่ชายกับพ่อไปแข่งแทนค่ะ ถ้าเกิดตอนไหนหนูว่างหนูก็จะไปแข่งบ้าง ลงแข่งดิฟแล้วลงแข่งสุกไหม ลงแข่งสุกไม่ได้ลงแข่งดิฟนะคะ อุ้ยพี่คิดได้ไงอ่ะ หนูชอบมากเลยอ่ะ ยังขับรถแข่งอยู่ไหมยังขับอยู่ครับ แต่ว่ายังไม่ได้ไปแข่งนะ คือขับรถแข่งแต่ว่าไม่ได้แข่ง อยากขับ อะไรนะ <coughs> อยากแข่งเซอร์กิตค่ะทุกคน อยากแข่งมากๆแบบ แล้วก็มีแผนว่าอยากจะแข่งเซอร์กิต แล้วก็เคยไม่แน่ใจว่าเคยบอกแม่หรือเปล่า แต่ว่าอยากแข่งเซอร์กิตมากๆ หนูรู้สึกว่าหนูน่าจะเป็นคนที่ทำความเร็วได้ดีกว่า ขับแบบว่า drift อะไรแบบนี้ แบบว่าลาย drift สวยก็คงไม่น่าใช่ทางหนู เซอร์กิตเท่ากับการเขียบเบาๆนั่นมันสกิดบ๊ายบาย ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกคน รักนะคะทุกคน หัวใจดวงนี้ให้เธอ บาย
กอดกันหน่อยได้ไหม ให้วันเวลาเก่าๆ ให้วันที่เคยมีเรา ก่อนที่เธอจะเป็นของใคร Hold me one last time กอดกันหน่อยได้ไหม